มาหนูเอาข้าวไหน อ่ะ
พี่โอข้าวเหนียวไหมคะ
สวัสดีครับมากินข้าวครับ มื้อเย็นวันนี้ กินนั่งกินกับเด็กๆนะครับวันนี้ อีเจี๊ยบไปเอ๊ะ ไม่มองเห็นกองเอากินข้าวครับทุกคนวันนี้เกาเหลา เกาเหลากับ เกาเหลากับข้าวเหนียววันนี้ ไปไปนั่งกินไป มาทุกคน หลังเลิกงาน อันนี้อะไรอะไรนะคุณเกาเหลาเนื้อ
เราเนื้อ
อืม ปรุงเออปรุงมาเรียบร้อย
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากเลยค่ะ กินผักหมดเรียบร้อย
อืม
อร่อยมากเลยครับ
กินผักหมดเรียบร้อย กินผักหมดเรียบร้อย
ไปนั่งไปไปนั่งไป เอาทุกคน
กินผักหมดเรียบร้อย
นี่
กินผักหมดเรียบร้อย
อืม
กินผักหมดเรียบร้อย
ข้าวเหนียว
ซดน้ำซุปด้วยเหรอ
อืม ตัวเรากับข้าวเหนียว
เข้ากันดี
เขา
อร่อยจังเลย อร่อย อร่อย
อืม
อร่อยจังเลย
แม่ กินข้าวเหนียวกินกับข้าวเหนียวอร่อย
อืม
อร่อยจังเลยพ่อ
ลองจิ้มดูยังพ่อขอกินหน่อยได้ไหม
พ่ออย่ามาหมดเลย
อร่อยจิ้มหลายเนี่ย
กินหน่อยได้ปะ อร่อยจังเลย
อืม
กินหน่อยได้เผ็ด
อร่อยจังเลย
ไม่เลย
อร่อยจังเลยอร่อยจังเลย
อืม อร่อยอยู่ครับทุกคน
แอบเอาข้าว
อืม ได้
เอา
อืม
ครับเปลือกข้าวเหนียวอร่อย อืม
อืม เหลือทุกคนเหลือไอ้ ผัดหน่อไม้ใส่ไข่ด้วยนิดหน่อย ตั้งแต่เช้า
อะไรอีก
อืม
เอาข้าวเหนียว
เอาเอาเครื่องใส่
อืม
วันนี้
อืมผม
อืมเอาเครื่องใหญ่
วันนี้กินพร้อมกับเด็กๆเลยนะครับวันนี้ อืม
หนึ่งสองสาม
ใช่ครับ ใช่ครับ คุณแม่ครับ ผมอิ่มแล้วครับ โอเคแล้วว่านั่นแหละ จะกินจะกินหมดได้ไหม ได้
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วอ่ะ
เรื่องมันมาก
อืม
ใช่หนูไหม ว้าวใช่หนูไหม ใช่หนูบนกระดานไหม
อืม ไปพ่อพ่ออัดคลิปอยู่ เดี๋ยวเจียพ่ออัดคลิปก่อน
เอาขนมเอาขนมเลย เอาขนมกับพี่เขาแล้ว
อืม
แม่กินได้อยู่ไหม
กินได้ค่ะ
พี่กลัวตรงนั้นอ่ะ ที่เราอยู่ตรงนี้ก่อน
เราเนื้อ
นั่งตัก
หกสิบบาทหกสิบบาทใช่ไหม อืมเต็มจานเลย
เหมือนอะไรกัน โอ้ยมันสียังไงเนี่ย
อืม
มันสีเลย
อืม
ว้าว ว้าว
มาทุกคน มื้อเย็น
มือเย็นๆกินกับอะไรก็อร่อย
ว้า ว ว้าว
มือเย็นๆกินกับอะไรก็อร่อย
ว้าว
ผัดไข่ ผัดหน่อไม้ใส่ไข่
คำใหญ่มาก
กินแทนพ่อได้ปะ
อืม
ทำไมรู้สึกว่าคนนี้กินขนมแบบนี้แล้วมันยิ่งอร่อย
กินแทนพ่อได้ปะ กินแทนพ่อได้ปะ
วันนี้อร่อย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว อืม
พูดแล้วแบบนี้ก่อน
พ่อจ๋า อาบน้ำมายัง
พูดแล้วแบบนะ
อาจจะยัง
พูดอะไรยัง
อาจจะยังนะ
อืม ลูกชิ้น
แม่อาบน้ำมายัง อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ อีกว่านะยัง
แม่ แม่
อาจจะยังนะ
แม่แม่ทำงานอยู่แล้วก็สามารถอาบน้ำรอได้ เออเพราะแม่กลับมาจะได้กินข้าวเป็นกันอืม เออ
อืม ใช่ใช่ใช่หรอใช่หรอ ใช่หรอ ใช่หรอ
อาจจะยังหนา
อาจจะยังนะ
อืม
อาจจะยัง
เลย
ป้า
เป็นไงอร่อยไหม
แต่พ่อถ่ายคลิปก่อน เพื่อจะ
บ๊ายบาย
รีบ รีบกิน
บ๊ายบาย
อืม เกาเหลา กับข้าวเหนียว
อู้ อืม อืมกินไหม
อร่อยอร่อยดี
อืมอืม
ให้คนละถุงไปแล้ว
แม่ดูข้างนี้ดิเขาเขียนว่า F P D E N
อืม อืมอืม
เฮ้ยนี่มันตั้งไอ้ไก่
อร่อยมาก
แม่ แม่มันเขียนตรงนี้
แล้วทำไมกินไม่หมดอ่ะ
อืม
บอกว่าอร่อยมากแต่กินไม่หมด
เนื้อแน่นมากเลยค่ะ
นี่กินตรงนี้ก็ได้นะ ขอข้าวอีก
มีใครกินเกาเหลากับข้าวเหนียวบ้าง เออผมบ้าง
กระโปรงกระโปรง
ดูค่ะ
กระโปรง
กินข้าวเหนียว
อืมอืมอร่อย
อร่อย อร่อยแต่ไม่หมดนะ
กระโปรงกระโปรง
แม่หนูน่ารักจัง
แม่หนูน่ารักจัง แม่หนูช่วยกินไหม
เนี่ยฟันเบี้ยเลยอ่ะ
กินหน่อย
อืม
ลูกตาเหรอ
กินเลย ไม่เผ็ด
อืม
ไม่กินแล้วก็ก็กินไปเลยแล้วก็เอาด้วย
ให้กินอีกดอกก็กิน
แม่กินข้าวเหนียวเร็ว
อืมอร่อยได้เค็ม
อืม
แล้วก็แม่อยู่ไหน อยู่ได้ครับ ด้านล่าง ข้างในลูก
แม่เปิดเลย
ได้ดีครับ
อืมอืม
ยกมือให้หน่อย
แม่ค่ะ
อร่อยมากครับคุณ อืมอืม
อันต่อไปก็น่าจะรู้นะอาจจะเป็น
แม่ค่ะแม่ อยากลองกินน้ำอ่ะเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ไม่ได้
เอา
เจ้ย